สามเณรใบบุญหกขวบ บวชแล้วไม่ยอมสึก ฟังเหตุผลแล้วอึ้ง ตายไปก็เหลือแต่บุญแต่กรรม ผู้ใช้บัญชี ติ๊กต็อก แม่นิดศูนย์หนึ่ง หรือแม่นิดของน้องใบบุญ เด็กชายวัยหกขวบ ที่เป็นที่รู้จักในโลกโซเชียล จากการศึกษาธรรมะ และเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมาได้บวชเป็นสามเณรโดยโพสต์คลิปวิดีโอระบุว่า แม่นี้จะทำยังไงดีคะ สามเณรใบบุญไม่ยอมสึกเลยค่ะ ใบบุญจะทำแบบนี้ไม่ได้นะลูก คุยกับโยมแม่ว่า ขอบวชเก้าวันเท่านั้น วันนี้ต้องสึกนะคะ ต่อมาแม่ได้โพสต์คลิป ขณะที่ถามสามเณรใบบุญว่า ทำไมลูกเณรไม่ยอมสึกไปอยู่บ้านกับแม่ ซึ่งสามเณรใบบุญได้ตอบแม่ว่าสามเณรใบบุญอยากบวชศึกษาธรรมต่อ และก็อยากได้อมตะธรรม เพราะไม่อยากยึดมั่นถือมั่นแล้ว ก็อยากปล่อยวาง ต่อให้สามเณรใบบุญเรียนสูงๆ สามเณรก็ตายอยู่ดี ตายแล้วก็เอาอะไรไปไม่ได้ นอกจากบุญจากกรรม เงินก็เอาไปไม่ได้ การเรียนการสอนก็เอาไปไม่ได้ สามเณรใบบุญอยากบวชต่อไม่อยากสึกแม่ให้สึก แต่สามเณรไม่อยากสึก โดยก่อนหน้านี้ สามเณรฟอร์ด พี่ชายของน้องใบบุญ ก็ได้บวชเรียนใต้ร่มพระศาสนานานกว่าสามปีมาแล้ว มาตอนนี้ สามเณรใบบุญได้บวช และไม่สึกอีกคน แม่ก็ไม่รู้จะทำอย่างไร เพราะหัวอกคนเป็นแม่ อยากให้ลูกสึกออกมาเรียน และใช้ชีวิตทางโลกก่อน หากในอนาคตจะบวชอีก แม่ก็ไม่ได้ขัด เปิดประวัติน้องใบบุญ หนูน้อยใฝ่ธรรม ลั่น อยากบวชจนถึงนิพพาน แม่เผยที่มาก่อนตั้งชื่อว่า น้องใบบุญ จากกรณีหนูน้อยวัยหกขวบ หรือน้องใบบุญ หนูน้อยใฝ่ธรรม กลายเป็นไวรัลโด่งดัง หลังเอ่ยปากขอแม่ไปบวชเป็นสามเณรตามพี่ชาย ลั่น อยากบวชจนถึงนิพพาน จนเป็นที่พูดถึงและนำไปเปรียบเทียบกับหนูน้อยอีกคน สนั่นโซเชียล น้องใบบุญคือใคร ประวัติน้องใบบุญ หรือเด็กชายรัชพล ตรงต่อกิจ หนูน้อยอายุหกขวบ ลูกชายคนเล็กของครอบครัวตรงต่อกิจ โดยน้องใบบุญ เป็นลูกคนเล็กของแม่นิด และคุณพ่อสุพัฒน์ โดยมีพี่น้องร่วมกันทั้งหมดสามคน คนโตชื่อพี่ก๋วยเจ๋ง คนที่สองชื่อพี่เนนฟอร์ด บวชเป็นสามเณรเมื่อสองปีก่อน ตั้งแต่อายุแปดขวบ ตอนนี้จำวัดอยู่ และคนที่สามคือน้องใบบุญ น้องใบบุญเป็นที่รู้จัก หลังมีการเผยแพร่เป็นไวรัลผ่านทาง ติ๊กต็อก โดยคลิปดังกล่าว เผยให้เห็นน้องใบบุญได้เอ่ยปากขอแม่ไปบวช โดยให้เหตุผลว่าอยากละทางโลก อยากไปนิพพาน ขณะที่ผู้เป็นแม่ แม่นิดได้พูดกับน้องว่า ตอนนี้หนูยังเด็กอยู่ เมื่ออายุแปดขวบ จึงสามารถบวชสามเณรได้ หลังคลิปดังกล่าวนี้ถูกเผยแพร่ออกไป ชาวเน็ตแห่แสดงความคิดเห็นเอ็นดูความน่ารัก และความไร้เดียงสาของน้อง และความสุขุมสงบของน้อง แม่นิดเปิดใจกับทีมข่าวว่า ไม่อยากให้เอาน้องใบบุญไปเปรียบเทียบกับใครทั้งนั้น เพราะเห็นใจครอบครัวน้องเขา และสงสาร เพราะยังเป็นเด็กทั้งคู่ ในเมื่อเป็นกระแสขึ้นมาแล้ว ก็ห้ามสังคมไม่ได้ ประเด็นดราม่าที่เกิดขึ้นตอนแรก น้องใบบุญก็ไม่ทราบ แต่บังเอิญได้ยินแม่ไลฟ์สด มีผู้ใหญ่ถามถึงกระแสดราม่า แม่จึงเล่าให้น้องใบบุญฟัง น้องใบบุญก็ถามแม่ว่า ผมเป็นข่าวหรอครับ แม่ก็เลยบอกว่า น้องใบบุญกำลังถูกสังคมเอาไปเปรียบเทียบกับพี่อีกคนในโซเชียล พร้อมกับเปิดคลิปให้ดู น้องใบบุญบอกว่า สงสารพี่เขา แม่นิดบอกอีกว่า ก่อนหน้านี้ก็เคยมีกระแสดราม่า มีการเอาน้องใบบุญไปเปรียบเทียบ ซึ่งแม่นิดได้ทำคลิปห้ามแฟนคลับเอาไว้ แต่ไม่คิดว่าจะมาเกิดดราม่าอีกในวันนี้ เพราะไม่อยากให้น้องเอาไปเปรียบเทียบกับคนอื่น เนื่องจากน้องยังเด็กทั้งคู่ แม่นิดเผยถึงการเลี้ยงดูน้องใบบุญว่า เลี้ยงดูเหมือนคนปกติทั่วไป แต่ที่น้องชอบพูดธรรมะ อาจจะซึมซับจากพ่อแม่ที่ชอบทำบุญสวดมนต์ไหว้พระ ช่วยเหลือสังคม การสอนลูกของแม่นิดนั้น เน้นทำให้ดู สอนการพูดจาต้องมีหางเสียง มีมารยาท ครอบครัวของแม่นิด ส่วนใหญ่อยู่กับพระ ครูบาอาจารย์ เท่าที่จำความได้ น้องใบบุญ พูดธรรมะตั้งแต่สามขวบ จุดเริ่มแรกๆก็คือ น้องใบบุญไปเหยียบแมลงวันตาย แล้วร้องไห้มาหาแม่ และถามแม่ว่า หนูจะบาปไหม หนูสงสารเขา นับตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา น้องใบบุญก็ชอบพูดธรรมะ ประกอบกับน้องใบบุญมีพี่ชาย คือสามเณรฟลอด เมื่อเจอกันสองพี่น้องก็จะชอบพูดธรรมะ ตอนนี้บวชได้สามพรรษา แล้วยังไม่อยากสึก โดยล่าสุดน้องใบบุญได้ให้สัมภาษณ์ผ่านทางรายการโหนกระแส น้องใบบุญมาแล้วจ้า เด็กน้อยใฝ่ธรรม ขอแม่ออกบวชตลอดชีวิต โดยตอนหนึ่งแม่นิด ได้เปิดเผยถึงที่มาของชื่อน้องใบบุญว่า มันมีที่มาที่ไป พูดก็เหมือนนิยาย เป็นความเชื่อส่วนบุคคล เรื่องของเรื่อง น้องใบบุญกับเนนฟอร์ด ก่อนมาเกิด หนูจะฝันค่อนข้างเหมือนกัน คือเรามีลูกมาแล้วสองคน และคนที่สามอยากได้ผู้หญิง ก่อนที่จะท้อง หนูฝันอยู่หลายครั้งว่า มีขบวนแห่ในสนามหลวง ฝันสองสามครั้งเหมือนกัน และมีเด็กสองคนมาบอกว่า หนูจะมาขออยู่กับแม่ มากับน้องสองคน หนูชื่อใบบุญ น้องหนูชื่ออุ่นทิพย์ เราก็บอกว่าถ้าจะรับสองคนก็ไม่ได้ เราต้องเอาคนใดคนหนึ่ง เขาก็เลยบอกว่า หนูใบบุญไปก่อน หลังจากนั้นก็ฝันมาเรื่อยๆ ว่ามีคนมาบอกว่าเขาจะมาเกิดแล้วนะ ถ้าเกิดแล้วอาจจะย้ายมาอยู่ที่นั่นที่นี่ ความฝันก็จำได้บ้างไม่ได้บ้าง แล้วในความฝันมีแม่ชีองค์หนึ่งมาบอกว่า ไม่ว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเขาเกิดแล้วจะต้องให้ชื่อใบบุญเท่านั้น เขาจะได้เลี้ยงง่ายๆ ตัวเขาเองก็เหมือนแม่ชีจูงมือเขามา เราก็ถามว่าหนูชื่ออะไร เขาบอกว่าใบบุญ เป็นชื่อตั้งแต่ในฝันเลย พอลูกเกิดมาก็เลยตั้งชื่อว่าใบบุญ แม่นิดย้ำเป็นเพียงความฝัน และไม่ได้เกี่ยวข้องกับอภินิหารใดๆ